สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังแล้วเก็ต ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัย นั่นคือ เวลาที่เราทำสมาธิแบบต่างๆ สมองของเราเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเปิดโลกของคลื่นสมอง หรือที่เรียกว่า brain wave ที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละรูปแบบของการทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็น Alpha Waves Theta Waves หรือ Gamma Waves ที่แต่ละตัวมีคุณสมบัติและผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอให้ทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะว่าทำไมบางครั้งเราทำสมาธิแล้วรู้สึกสงบ บางครั้งรู้สึกตื่นตัว บางครั้งรู้สึกมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นคำตอบอยู่ที่คลื่นสมองที่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ
เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจกับคลื่นสมองกันก่อนครับ คลื่นสมองหรือ brain wave คือสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดจากการทำงานของเซลล์ประสาทในสมอง เหมือนกับเสียงเพลงที่มีจังหวะต่างๆกัน สมองของเราก็มีจังหวะของตัวเอง ที่เปลี่ยนไปตามสถานะความรู้สึกและกิจกรรมที่เราทำ
ถูกต้องค่ะ และที่น่าสนใจคือ คลื่นสมองเหล่านี้วัดได้ด้วยเครื่อง อี อี จี หรือ Electroencephalography ซึ่งจะบอกความถี่ของคลื่นสมองในหน่วยเฮิร์ตซ์หรือ Hertz ก็คือจำนวนครั้งที่คลื่นสั่นในหนึ่งวินาที ยิ่งความถี่สูง จิตใจก็ยิ่งตื่นตัว ยิ่งความถี่ต่ำก็ยิ่งรู้สึกสงบผ่อนคลาย
มาเริ่มกันที่ Alpha Waves ก่อนครับ Alpha Waves มีความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เฮิรตซ์ ถือเป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในสถานะที่เรียกว่าผ่อนคลายแต่ตื่นตัว หรือ Relaxed Alertness ลองนึกภาพตอนที่เราเพิ่งตื่นนอนตอนเช้า นอนหลับตาอยู่แต่ยังมีสติ หรือตอนที่เรานั่งมองวิวธรรมชาติสวยๆ อย่างผ่อนคลาย
Alpha Waves นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ธรรมชาติในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แต่ปัญหาคือในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ เราค่อนข้างจะสูญเสียสถานะอัลฟานี้ไป การฝึกสมาธิแบบ mindfulness หรือการทำสมาธิเบื้องต้น จะช่วยเรียก Alpha Waves กลับมาได้ เมื่อเราอยู่ในสถานะอัลฟาเราจะรู้สึกสงบ มีสมาธิ คิดใสได้ และเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ดีขึ้น
ส่วนการทำสมาธิที่เกี่ยวข้องกับ Alpha Waves นั้นได้แก่การทำสมาธิแบบ Concentration Meditation หรือสมถกรรมฐาน ที่เราจดจ่ออยู่กับจุดเดียว เช่น การมองเทียน การนับลมหายใจ หรือการท่องมนต์ ในสถานะนี้เราจะรู้สึกสงบไม่ต้องพยายามหนัก แต่ก็ยังคงมีสติอยู่
ต่อมาเป็น Theta Waves ค่ะ ซึ่งมีความถี่ต่ำกว่าคือ สี่ถึงแปด เฮิรตซ์ Theta Waves เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในสถานะที่ลึกกว่าอัลฟา เช่น ช่วงที่กำลังจะหลับหรือเพิ่งตื่น การฝันกลางวัน หรือการทำสมาธิลึกๆ ในสถานะเตตานี้จิตใจของเราจะเปิดกว้างต่อจิตไร้สำนึก หรือ unconscious mind มากขึ้น
Theta Waves นี่น่าสนใจมากครับ เพราะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้ลึกเกิดขึ้นได้ง่าย นักวิจัยพบว่าศิลปิน นักเขียนหรือนักประดิษฐ์หลายคน มักจะได้ไอเดียสำคัญในช่วงที่สมองอยู่ในสถานะเตต้า การทำสมาธิที่จะนำไปสู่ Theta Wave ได้ได้แก่การทำสมาธิแบบ Open Monitoring หรือวิปัสสนากรรมฐานที่เราสังเกตความรู้สึกและความคิดต่างๆ ที่ผ่านเข้ามา โดยไม่ยึดติด
ในสถานะเตต้า เราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง หรือมีประสบการณ์ที่เรียกว่าผุดผาดขึ้นมา อาจจะเป็นความทรงจำเก่า ความรู้สึกลึกๆ หรือแม้แต่ข้อมูลที่เราไม่เคยรู้ว่าเก็บไว้ในจิตใจ นักปฏิบัติธรรมท่านบางคนเรียกสถานะนี้ว่าปฏิภาณญาณ หรือปัญญาที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องคิดหา
ส่วน Gamma Wave นั้นเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่สูงที่สุดที่เราจะพูดถึงวันนี้ คือ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์ Gamma Wave เกิดขึ้นเมื่อสมองทำงานหนักในระดับสูง เช่น ตอนที่เราต้องแก้ปัญหาซับซ้อน ตอนที่มีความรู้สึกรักความเมตตาอย่างเข้มข้น หรือตอนที่เรารู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างลึกซึ้ง
นักวิทยาศาสตร์พบว่า พระที่ฝึกฝนการทำสมาธิมานานหลายสิบปี โดยเฉพาะการทำสมาธิแบบ loving kindness หรือเมตตาภาวนา จะมี gamma waves ที่เข้มข้นมากผิดปกติ ในสถานะนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกถึงความสุขอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และปัญญาที่แหลมคมผิดปกติ
ที่น่าสนใจคือ Gamma Waves ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ ต้องใช้การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและลึกซึ้ง การทำสมาธิที่จะนำไปสู่ Gamma Wave ได้ได้แก่การทำสมาธิแบบ Non-Dual Awareness หรืออตุยกะ ซึ่งเป็นการทำสมาธิขั้นสูงที่ไม่มีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุใด ๆ แต่เป็นการอยู่ในสถานะของการรู้แท้ที่ไม่มีตัวรู้ และสิ่งที่ถูกรู้แยกจากกัน
ตอนนี้เรามาดูความแตกต่างของการทำสมาธิแต่ละแบบกันค่ะ เริ่มจากสมาธิเบื้องต้นหรือ Basic Mindfulness ที่เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ในช่วงแรก ๆ สมองจะเริ่มสงบลงจากคลื่นเบต้าที่เป็นสถานะปกติมาเป็น Alpha Waves ในช่วงนี้เราจะรู้สึกผ่อนคลายแต่ยังตื่นตัว ความคิดต่างๆ ก็ยังมีแต่ไม่วุ่นวายเหมือนก่อน
เมื่อเราฝึกฝนต่อไปและเข้าสู่การทำสมาธิแบบลึกขึ้น เช่นการสังเกตความรู้สึกในร่างกาย หรือ body scan สมองจะเริ่มเปลี่ยนจาก Alpha Waves ไปเป็น Theta Waves ในช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนร่างกายหายไป หรือเวลาหยุดนิ่ง ความรู้สึกต่างๆ ที่ปกติเราไม่ค่อยได้สังเกตก็จะชัดเจนขึ้นมา
ส่วนการทำสมาธิแบบ loving kindness หรือเมตตาภาวนา จะมีลักษณะพิเศษ เพราะในขณะที่เราส่งความรักและความเมตตาให้กับตนเอง คนที่เรารัก คนที่เราเฉยๆ คนที่เราไม่ชอบ และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สมองจะเริ่มเปลี่ยนจาก Alpha Waves ไปเป็น Gamma Waves ในช่วงนี้เราจะรู้สึกถึงความสุขและความรักอย่างเข้มข้น หัวใจเต้นช้าลง และรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้มข้น
ที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาสำหรับผู้เริ่มต้น การเข้าสู่สถานะอัลฟาอาจใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที ส่วนการเข้าสู่เตต้าอาจใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และ Gamma Waves นั้นอาจต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝน
แล้วการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองเหล่านี้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะ เริ่มจาก Alpha Waves ซึ่งจะช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด ปรับปรุงการนอนหลับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ คนที่มี Alpha Waves ดี จะสามารถจดจ่อกับงานได้นานขึ้น และไม่ตื่นเต้นประหม่าง่าย
Theta Wave จะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ช่วยในการประมวลผลความทรงจำและสนับสนุนการเยียวยาใจ คนที่เข้าสู่สถานะเตต้าได้ดี มักจะมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้น สามารถแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ และรู้สึกสงบใจลึกๆ ไปกับบาดแผลทางใจที่มีมาก่อน
ส่วน Gamma Waves จะเป็นคลื่นสมองที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ขั้นสูง ความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียว และปัญญาที่แหลมคม คนที่มี Gamma Waves ดี จะมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆ อย่างลึกซึ้ง รู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น และมีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
ที่น่าสนใจคือการฝึกสมาธิแต่ละแบบ จะมีผลต่อสุขภาพกายและใจที่แตกต่างกัน การฝึกสมาธิที่เน้น Alpha Wave จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้หลับลึก การฝึกสมาธิที่เน้น Theta Wave จะช่วยเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนความสุข ช่วยในการรักษาโรคซึมเศร้า และเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ
ส่วนการฝึกสมาธิที่เน้น Gamma Waves จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองในระยะยาว ช่วยเพิ่มความหนาของเปลือกสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเมตตา ความเข้าใจ และการควบคุมอารมณ์ นักวิทยาศาสตร์พบว่า พระที่ฝึกสมาธิมานานหลายปี จะมีสมองที่แข็งแรงและหนาแน่นกว่าคนทั่วไปแม้ในวัยชรา
แต่ที่ต้องเตือนคือการฝึกสมาธิไม่ได้หมายความว่าเราต้องไล่ตามคลื่นสมองแบบใดแบบหนึ่ง แต่ควรเป็นการฝึกฝนที่สมดุล ในชีวิตประจำวันเราต้องการทั้ง Alpha Wave เพื่อความสงบ Theta Wave เพื่อความคิดสร้างสรรค์ และ Gamma Wave เพื่อปัญญาและความเมตตา การฝึกสมาธิที่ดีจะช่วยให้เราสามารถเข้าถึงสถานะเหล่านี้ได้ตามความเหมาะสม
และอีกสิ่งสำคัญคือ การฝึกสมาธิไม่ใช่การแข่งขัน หรือการแสวงหาประสบการณ์พิเศษ แต่เป็นการพัฒนาคุณภาพใจให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสงบ ปัญญา หรือเมตตา คลื่นสมองเหล่านี้เป็นเพียงผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและถูกต้อง
ก่อนที่เราจะจบรายการขอให้ทุกคนลองนึกภาพดูว่า ถ้าเราสามารถควบคุมคลื่นสมองของเราเองได้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปทางใด เราจะสามารถเลือกได้ว่าเมื่อไหร่ควรสงบ เมื่อไหร่ควรคิดสร้างสรรค์ เมื่อไหร่ควรเมตตากรุณา
นี่คือเสน่ห์ของการทำสมาธิค่ะ ที่ช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจจิตใจของเราเองมากขึ้น ไม่ว่าสมาธิแบบใด ทุกแบบล้วนมีคุณค่าและความงามในตัวเอง ขอให้ทุกคนลองเริ่มฝึกฝนดูนะคะ ไม่ต้องเก่งหรือ perfect แค่เริ่มต้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังรายการฟังแล้วเก็ตวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่ดีนะคะ